มีจักรยานไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มนะครับโดยอภินันทนาการมาจากท่านนายกนะครับของเรานะครับที่ได้จัดงานวันนี้นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหมครับคุณครูที่มอบของให้เรานะครับ
ใช่ค่ะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่
ก็
ทยอยบริจาคให้เราสำหรับเด็กวันนี้นะคะ
อ่า ครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ขออนุญาตนะครับลำดับต่อไปนะครับก็ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่าน รัตชัยธนรุ่งเรืองพรนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยางสังขพลุนะครับประธานในพิธีวันนี้นะครับขออนุญาตประจำจุดโพเดียมนะครับเพื่อรับฟังคำกล่าววัตถุประสงค์แล้วก็กล่าวจากนายกรัฐมนตรีแล้วก็กล่าวปิดงานครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ได้ขอกราบเรียนเชิญท่านนางสุพรรษาทองคูณผอ.กองการศึกษาศาสนาและรัฐ ค่ะกล่าวรายงานวันนี้นะคะ ขอกราบเรียนแขกผู้เกียรติทุกท่านเลยนะคะขึ้นบนเวทีเลยนะคะขอบคุณค่ะ คุณครู
หนูหนูน้องๆจ๋า หนูหนูน้องๆจ๋า ขอเงียบนิดนึงนะครับขอเรือใช้เสียงเบาๆนิดนึงนะ